คลิปนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ พากันมาดูดวงนะคะ พากันมาดูดวงเรื่องของการงานและการเงินค่ะ วันนี้เราจะดูดวงให้กับชาวราศีสิงห์ค่ะ ผู้ที่เกิดวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมถึง สิบหก กันยายน พยากรณ์ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กันยายนถึง สามสิบ กันยายนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูดวงให้กับชาวราศีสิงห์กันเลยค่ะ ว่าดวงจะปังๆมากน้อยแค่ไหนนะคะ จะมีโอกาสลุ้นได้เงินก้อนโตหรือเปล่า จะมีโอกาสลุ้นได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในหน้าที่การงานหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะมาดูดวงให้กับชาวราศีสิงห์กันเลยค่ะ ค่ะ เรามาดูคำทำนายให้กับชาวราศีสิงห์กันเลยค่ะ ได้ไพ่ The Devil นะคะ ช่วงนี้ค่ะ ชาวราศีสิงห์คะ คนไหนที่ทำงานแบบลับๆ เปิดเผยไม่ได้นะคะ มีโอกาสที่จะรุ่งค่ะ งานกำลังมีเข้ามาเรื่อยๆนะคะ ไม่หรือว่าคุณจะทำธุรกิจแบบว่า ผับบาร์ สนุกเกอร์ ธุรกิจแบบใต้ดินนะคะ ธุรกิจที่เปิดเผยไม่ได้นะคะ ก็จะทำให้คุณรวยๆปังๆนะคะ ช่วงนี้สำหรับชาวราศีสิงห์นะคะ ค่ะ เรามาดูคำทำนายกันต่อเลยค่ะ ได้ไพ่ราชินีถือไม้เท้านะคะ ช่วงนี้นะคะ ชาวราศีสิงห์คนไหนที่แบบว่าทำงานประจำหรือว่ามีงานทำอยู่แล้ว คุณกำลังคิดที่จะ ออยากทำธุรกิจ ใหม่ๆค่ะ อยากทำธุรกิจส่วนตัวเป็นของตัวเองนะคะ คุณมีแนวคิดนี้เกิดขึ้นนะคะ ก็ลองพิจารณาดูนะคะว่าอยากจะทำธุรกิจอะไร อยากจะ เปิดธุรกิจอะไรนะคะ ช่วงนี้ งานคุณกำลังรุ่งนะคะ แล้วก็มีโอกาสร่ำรวยนะคะ ลอง เปลี่ยนดูได้นะคะ ช่วงนี้ค่ะ ชาวราศีสิงห์ค่ะ ดวงกำลังดีค่ะ ค่ะ เรามาดูคำทำนายกันต่อเลยค่ะ ได้ไพ่ The Empress นะคะ ช่วงนี้ค่ะ ชาวราศีสิงห์คะ การเงินของคุณดีมากค่ะ คุณมีโอกาสร่ำรวยนะคะ เกิดขึ้นค่ะ คุณมีโอกาสรับเงินก้อนใหญ่นะคะ มีโอกาสรับทรัพย์ค่ะ ช่วงนี้ดวงคุณในเรื่องของการเงินดีมากเลยนะคะ มีเข้ามาเรื่อยๆ มีให้คุณได้ใช้จ่ายอย่างคล่องมือค่ะ แล้วก็มีโอกาสร่ำรวย มีโอกาสรับทรัพย์ก้อนโตนะคะ สำหรับชาวราศีสิงห์ในเรื่องของการเงินค่ะ ค่ะ คำพยากรณ์ของชาวราศีสิงห์นะคะ ช่วงนี้นะคะ ชาวราศีสิงห์ในหน้าที่การงานของคุณค่ะ คนไหนที่ทำงานลับๆไม่เปิดเผยนะคะ คนไหนที่ทำงานเกี่ยวกับผับบาร์ เป็นเจ้าของอ่าร้านอาบอบนวด ธุรกิจผับบาร์ ช่วงนี้ดวงคุณกำลังปังๆรวยๆเลยค่ะ หน้าที่การงานของคุณมีความก้าวหน้าและเจริญก้าวหน้าขึ้นเรื่อยๆนะคะ ช่วงนี้ค่ะ ดวงกำลังดีนะคะ ในเรื่องของการงานค่ะ ส่วนคนที่มีงานประจำค่ะ ช่วงนี้นะคะ คุณมีแนวคิดที่อยากจะทำธุรกิจส่วนตัวค่ะ มีโปรเจกต์ที่อยากจะ เป็นเจ้าของกิจการนะคะ ช่วงนี้คุณกำลังทำได้ดีนะคะ ถ้าคุณอยากจะทำกิจการค่ะ คุณดวงดีมากนะคะ ส่วนคนที่ ในเรื่องของการเงินนะคะ ช่วงนี้ชาวราศีสิงห์บอกได้เลยว่าการเงินของคุณดีมากนะคะ มีโอกาสร่ำรวยค่ะ รับทรัพย์ก้อนโตนะคะ ไม่ว่าทรัพย์สินของคุณในช่วงนี้ก็มีโอกาสที่จะเพิ่มขึ้นนะคะ โอกาสรวยที่เป็นเศรษฐีก็โอกาสก็อยู่อันใกล้แล้วนะคะ สำหรับชาวราศีสิงห์ทุกคนค่ะ ก็ขอให้รวยๆปังๆนะคะ ค่ะ พากันมาดูดวงก็ขอให้ชาวราศีสิงห์ทุกคนนะคะ หน้าที่การงานของคุณก็ดีนะคะ มีเข้า มีเงินใช้ มีเงินเข้ามาเป็นกอบเป็นกำนะคะ ก็ขอให้คุณรวยๆนะคะ ร่ำรวยร่ำรวยค่ะ ชาวราศีสิงห์ทุกคนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกด ไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้กับช่องพากันมาดูดวงด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็เขียนคอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะคะ หรือว่าจะแนะนำติชมอะไรก็เขียนมาใต้คลิปได้ค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ